เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของขอนแก่นต่อจากนี้ไปเราขอเฮดังๆ
สงกรานต์ขอนแก่นได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงในระดับประเทศ ว่าเป็นงานสงกรานต์ที่มีความสนุกอย่างสร้างสรรค์ ปลอดภัย โดยไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์มาเป็นตัวกระตุ้นในการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ด้วยการต้อนรับที่เป็นกันเองของคนขอนแก่น และความพร้อมใจกันของนักท่องเที่ยว ที่ต่างก็มาช่วยสร้างเสริมพลังตลอดเส้นทางของถนนข้าวเหนียว ทำให้พฤติกรรมการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ขอนแก่น แตกต่างจากพื้นที่อื่นจนกลายเป็นวัฒนธรรมการเล่นน้ำที่สนุก ปลอดภัยที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย กับการผสมผสานวัฒนธรรมร่วมสมัยอย่างลงตัว ปีนี้ เทศบาลนครขอนแก่น ได้รับความร่วมมือทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน พี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนง ในการจัดกิจกรรมที่ตื่นตา ตื่นใจทุกปี อาทิ ขบวนแห่เกวียนบุพชาติ การประกวดร้องเพลงดอกคูณเสียงทอง ผิวต่างสี รำดีๆมีรางวัล วันข้าวเหนียวครอบครัวเดียวกัน มหกรรมบอลลูนเฟสติวัล ขบวนรถเล่นน้ำ การเล่นคลื่นมนุษย์บันทึกสถิติโลกเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ตลอดทั้งคอนเสิร์ตและศิลปินชื่อดังมากมาย และเสน่ห์ของสีเหลืองดอกคูณที่สว่าง สดใส ในช่วงฤดูร้อนที่บานสะพรั่งไปทั่วเมือง เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ตราตรึงใจแก่นักท่องเที่ยว ได้มาแวะเวียนทุกปีและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 8-15 เมษายน 2554 มาร่วมเย็นชุ่มฉ่ำกับสงกรานต์ปีนี้ที่จังหวัดขอนแก่น กับงานสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูนเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว
แล้วปีหน้ามาทำสถิติโลกร่วมกัน ปีหน้าท่านมีสัญญากับเรา 13,000 คน เฉลี่ย 4.3 คนต่อ 1 ตารางเมตร ปีหน้ามาทำลายสถิติ